สวัสดีครับ พบกับเด็กเชียร์เบียร์อีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมมีเบียร์มาแนะนำกันนะครับ นั่นก็คือยี่ห้อนี้ฮะ Kronenbourg 1664 นะครับผม เป็นเบียร์จากฝรั่งเศสนั่นเองนะฮะ ตัวนี้เป็น ลาเกอร์นะครับ ก็ ตัว Kronenbourg เนี่ยฮะ เป็นเบียร์ที่ขายในประเทศฝรั่งเศสนะฮะ ก็ถือว่า ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะฮะ เพราะว่ากินตลาด ส่วนแบ่งฮะ หมายว่าส่วนแบ่งทางการตลาดเนี่ย ปาไปซะ 40% นะครับ วันนี้ผมก็เพิ่งได้เบียร์ตัวนี้มานะฮะ เดี๋ยวเราจะลอง ชิมรสชาติกันดูนะครับ ว่าตัว Kronenbourg 1664 เนี่ย มันจะมีรสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเปิดขวดกันเลยดีกว่านะครับ ก็หลังจากที่ เปิดขวดมาแล้วนะครับผมตัวสีเนี่ยมีสีเหลืองนะครับ ค่อนข้างใสนะครับผมฟองไม่ได้เยอะมากนะฮะแล้วก็ฟองค่อนข้างใหญ่นะครับ สลายตัวค่อนข้างเร็วเหมือนกันเดี๋ยวลอง ดมกลิ่นดูก่อนดีกว่านะครับ ตัวนี้มีกลิ่นฮอปหน่อยๆนะฮะ กลิ่นออกอมเปรี้ยวนิดๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมลองชิมดูเลยดีกว่า รสชาติของตัว Kronenbourg เนี่ยฮะค่อนข้างจะออกไปในทางอมเปรี้ยวนะครับ คือถ้าถาม ผมเทียบกับตัวคิรินนะฮะผมคิดว่าตัวคิรินน่าจะ รสดีกว่านิดนึง ตัวนี้มันจะออก อมเปรี้ยวนิดๆนะฮะ แต่ว่าก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ระดับที่โอเคนะก็คือเป็นเบียร์ตลาดทั่วๆไปนะครับผม ก็ เนี่ยนะฮะผมลืม ให้ดูขวดนะฮะขวดเป็นสีเขียวนะครับผม แอลกอฮอล์อยู่ที่ 5% เหมือนกันนะครับ ก็จากที่สัมผัสแล้วก็ชิมรสชาติมานะฮะตัว Kronenbourg ก็ ถือว่าเป็นเบียร์ตลาดที่ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งนะฮะ ถ้าให้คะแนนเต็ม10ผมก็ยังให้อยู่ประมาณ7ใกล้เคียงกันนะแต่ว่าถ้าถามว่า ตัวลาเกอร์ตัวเนี้ยถ้าเทียบกับคิรินตัวที่ผมเคยรีวิวมาก่อนนะผมก็ยังคิดว่าคิรินน่าจะดีกว่าตัว Kronenbourg นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับผม